จะมีการยุบสภาเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เมื่อดูในดวงเมืองแล้ว น่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เมื่อดาวเสาร์ย้ายจากราศีกุมไปราศีมีนค่ะ ดาวเสาร์ย้ายวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีค่ะ ย้ายจากตำแหน่งเกษตรนะคะ ไปเป็นตำแหน่งที่ไม่มีตำแหน่ง มีคนหลุดจากตำแหน่งมากมายทีเดียวค่ะ ที่เป็นคนตำแหน่งสูงๆนะคะ ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวของรัฐบาล ดาวของกิจการสำคัญสำคัญของบ้านเมืองนะคะ เมื่อตกวินาศเนี่ยแสดงว่ามีเหตุร้ายแรง เหตุด่วน เหตุที่ไม่ดี เหตุไม่คาดฝันทำให้มีการยุบสภาเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที ดาวพฤหัสบดีได้เดินหน้าไปก่อนนะคะ ไปที่ราศีมิถุน เป็นตำแหน่งอุจจาวิราชแล้วก็เป็นประนะคะ ทำให้เมื่อดาวเสาร์ย้ายมาเนี่ย มันจะทำมุมจัตุโกณถึงกัน ซึ่งเป็นเชิงมุมร้ายนะคะ จะมีเหตุไม่คาดฝัน เหตุพลิกผันเปลี่ยนแปลง จะต้องมีอะไรมากมายเกิดขึ้นในดวงเมืองประเทศไทยของเราอย่างแน่นอนนะคะ เป็นเรื่องที่ไปในทางที่ไม่ค่อยดี แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยยังไม่มีการยุบสภาอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกจากเรื่องของรัฐบาลแล้วนะคะ คนสายยานพญานาคซึ่งเป็นบุคคลของดาวเสาร์เนี่ยจะลาโลกมากมายนะคะ คนสำคัญสำคัญที่เป็น มีพลังของพญานาคเป็นพญานาคมาเนี่ยจะกลับไปสวรรค์เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็รวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาบริวารไปด้วยนะคะ ส่วนนอกเขตประเทศไทยนะคะ จะมีการระส่ำระสายกิจการค้าขายกิจการบ้านเมืองวุ่นวุ่นวายนะคะ ยุ่งเหยิงหมดเลย ประเทศจีนแล้วก็ประเทศที่เป็นแดนมังกรต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจแย่นะคะ มีเกณฑ์ล้มละลายหรือว่ามีความเสียหายใหญ่โตเกิดขึ้นกับประเทศเหล่านั้นด้วยนะคะ แต่ประเทศไทยของเราก็ยังคงเดินหน้าต่อไป สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ จะมีคนมาช่วย ทำงานต่อสานต่อทำให้บ้านเมืองของเราดีขึ้นนะคะ